ดูความร้ายกาจของเจ้าสองแสบสิทุกคน อุตส่าห์เอาอะไรต่ออะไรดักไว้มาลื้อกันพังหมดเลย อย่างว่าเนาะลูกหมาเล่นทั้งวัน ป่วนทั้งวันรื้อทุกสิ่งที่ขวางหน้า เอาอะไรดักไว้ไม่ให้ไปตรงไหนก็รื้อออกได้หมด ตอนนี้บ้านเราก็จะรกๆหน่อยนะ ทั้งขยะเอ่ยรองเท้าเอ่ยอะไรที่อยู่ตรงไหนไม่อยู่กับที่แล้วทุกคนตอนนี้พอเล่นเสร็จแล้วก็หิวทีนี้เขารู้จักขอข้าวกินเองเป็นแล้วนะ ไม่ต้องวิ่งมาหาฉัน
ล้มล้มล้ม
จะพังทุกสิ่งเลยหรือไงเธอ โอ้ย ไม่ยุ่งกับฉัน
สั้น
<laughs> หมาน้อยก็เหมือนเด็กน้อยแหละเนาะ เล่นกันอย่างเดียวความสุขที่สุดของเขาก็คือเล่นนี่แหละ
เองจะมายุ่งอะไรกับฉันล่ะ
แต่ท่าทางเจ้าพริกเนี่ยจะหิวข้าวมากแล้วแหละ
ทำไมหิวข้าวแล้วมั้งเอง
หมุนซ้ายหมุนขวาเกาะซ้ายเกาะขวาแล้วเนี่ย
หิวอีกแล้วสิ
กินบ่อยกินทั้งวันเนี่ย เดี๋ยวให้พ่อไปหยำข้าวให้ไป รอรอ รอลูกรอ ขอข้าวกินเป็นแล้วนะทุกวันเนี้ย เอา ไปเดี๋ยวให้พ่อไปหยำให้ไป ข้าวสุกแล้วเองเขาละลายกับข้าวไว้แล้วเอ้ย บักสีเงินนี่มันก็จะย่ำแม่มันอย่างเดียวเลย หนีสีเงินมาทางนี้แล้ว พี่หิวข้าวเลยลูก หิวข้าวเลยครับมันกินแล้วเดี๋ยวก็นอน อิ่มข้าวแล้วก็นอนหลับแล้วนะโอ้ รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนแม่หุงละหนูรอก่อนรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะลูกเนี่ยอุ้ยทำตาอ้อนน่าเอ็นดูจัง
เจ็บ
ระหว่างรอกินข้าวก็ไม่มีอะไรทำเราก็ต้องรื้อบ้านต่อใช่ไหมลูกหืม
งาน
นู่นพ่อไปเอาข้าวแล้วนู่นไปเร็ว
สีเงิน ใครสีเงิน สีเงิน
แฮะ ไม่ให้เข้าบ้านออกมาเร็วๆออกไปออกไปเลยออกไปเลยไปไปตามเอาข้าวพ่อไปนู่นไป ไปนู่นนู่นนู่นพ่อไปแล้วนู่นนู่นนู่นไป โอ้ยมันจะมีเว
สีเงิน
ไป ไปกินข้าวไป
เร็ว
เร็ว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  โอ้โหเหยียบไปเลยเอา
นั่งลง
นั่งแล้ว
รอ
รออยู่
ของใครเนี่ย
ของน้องของพี่ด้วย รออยู่ใช่ไหมพริกรออยู่ใช่ไหม
ใช่ของหนูไหม
ใช่ครับ
ของหนูไหม
ใช่ครับ เออของหนูครับ
สีเงิน
เฮ้ยมะขาม
สีเงิน
กาแฟนี่มันจริงๆเลย
สีเงินของหนูเปล่า สีเงินนั่งลง สีเงินนั่งลง
กินกันให้อิ่มแล้วก็รีบไปนอนนะลูก